เตือนภัยจากการกินปลาหมึกย่าง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ จังหวัดปทุมธานี พบเห็นหมึกบูริงเสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็น ในจังหวัดปทุมธานีแม้ว่าหมึกย่างจะอร่อยมากก็จริง ยิ่งเจอน้ำจิ้มรสเด็ดยิ่งแจ่ม แต่ให้สังเกตเพิ่มกันสักหน่อยทั้งพ่อค้าแม่ค้าคัดแยกให้ดีก่อนเอามาปรุงอาหารขาย ลูกค้าก็เช่นกันก่อนบริโภคสังเกตลายสักนิด ถ้าพบหมึกมีลายเป็นวงๆสีน้ำเงินทั่วตัว จนไปถึงเส้นหนวดให้หลีกเลี่ยงด่วน อันตรายมาก เพราะพิษของหมึกชนิดนี้ แม้ปรุงสุกก็ไม่สลาย ยังมีอันตราย พิษนี้ทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อย องศาเซลเซียส ดังนั้นแม้ย่างให้สุกก็ไม่สามารถทำลายพิษได้ ปัจจุบันยังไม่มียาแก้พิษใดๆต่อต้านได้ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับหมึกสายบูริง หมึกเพชฌฆาตนี้กันให้ละเอียดนะคะ หมึกสายวงน้ำเงิน หรือว่าหมึกบูริง เป็นหมึกยักษ์จำพวกหนึ่ง แต่มีขนาดเล็ก ขนาดตัวเต็มวัยมีความยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร มีแปดหนวด แต่ละหนวดความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หมึกสายวงน้ำเงินมีจุดเด่นที่ต่างจากหมึกทั่วไป ตรงที่มีลวดลายเป็นวงแหวนสีน้ำเงินกระจายตามลำตัวและหนวด มีสารพิษที่ร้ายแรงมากผสมอยู่ในน้ำลาย ผู้ที่ถูกกัดอาจตายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง จึงนับเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด ชนิดหนึ่งของโลก สารพิษของหมึกสายวงน้ำเงินนั้น เรียกว่าเตโตรโดท็อกซิน ผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากเตโตรโดท็อกซินมีอัตรา การตายสูงถึงร้อยละห้าสิบถึงหกสิบ แต่ถ้าผู้ป่วยยังมีชีวิตรอดหลังจากได้รับพิษแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะพบว่ามีอัตราการรอดชีวิตได้มากขึ้น พิษที่เกิดจากหมึกสายวงน้ำเงิน กัดจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายใน ห้า นาทีหลังถูกกัด ลักษณะอาการเริ่มจากการชาบริเวณริมฝีปากลิ้น ต่อมาชาบริเวณ ใบหน้าแขนขาและเป็นตะคริวในที่สุด น้ำลายไหลคลื่นไส้อาเจียน มีอาการท้องเสียร่วมกับปวดท้อง ซึ่งอาการปวดท้องจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นกล้ามเนื้อจะเริ่มทำงานผิดปกติ อ่อนแรง ในผู้ป่วยที่ได้รับพิษ ปริมาณมาก ระบบประสาทส่วนกลางจะไม่ทำงานหายใจไม่ออกเนื่องจากกล้ามเนื้อกระบังลมและหน้าอกไม่ทำงาน ทำให้ไม่สามารถนำอากาศเข้าสู่ปอดได้ ผู้ป่วยจะเสียชีวิตภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ก็มีรายงานการเสียชีวิตเร็วที่สุดหลังจากได้รับพิษไปเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น หากโดนพิษเบื้องต้นทำอย่างไร การปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องหาวิธีนำอากาศเข้าสู่ปอด เช่นเป่าปาก จากนั้นต้องรีบนำส่งแพทย์โดยด่วนเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้าช่วยชีวิตเป็นผล ผู้ป่วยจะฟื้นเป็นปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เว้นแต่จะขาดอากาศนานเป็นนานเกินไปจนทำให้สมองตาย สำหรับผู้ที่ได้รับพิษจาก หมึกสายวงน้ำเงินควรทำการปฐมพยาบาลในทันทีหลังถูกกัด โดยใช้เทคนิคการกดรัดและตรึงอวัยวะส่วนนั้นไม่ให้เคลื่อนไหว ทั้งนี้เพื่อทำให้พิษไม่แพร่กระจายเข้าระบบไหลเวียนโลหิต โดยใช้ผ้าพันจากอวัยวะส่วนปลาย ไล่มาจนถึงบริเวณเหนือแผลที่ถูกกัด ถ้าเป็นบริเวณแขนหรือขาให้ใช้วัสดุไม้ดามไว้ด้วย ถ้าถูกกัดบริเวณลำตัวในกรณีที่พันได้ให้พัน ด้วย แต่อย่าให้แน่นจนทำหายใจลำบาก และไม่ควรกรีดปากแผลที่ถูกกัด เพราะจะทำให้พิษกระจายมากขึ้น เทคนิคนี้เป็นการซื้อเวลาเพื่อให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ก่อนนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล สำหรับผู้ที่รับประทานปลาปักเป้านั้นให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที หมึกทะเลชนิดนี้เป็นหมึกสายขนาดเล็ก มีพิษ หากพบเจอต้องระวังให้มาก แต่ไม่ต้องกลัวจนเกินไป เนื่องจากเมื่อพบเจอกัน หมึกมักไม่สนใจเรา แต่อาจจะป้องกันตัวหากโดนจับหรือโดนทำร้าย โดยพิษของหมึกชนิดนี้มาจากการกัด ไม่ควรจับเล่นหรือโดนตัว อย่างไรก็ตามยังไม่เคยมีรายงานว่าคนไทยโดนหมึกชนิดนี้กัด นอกจากนี้ไม่ควรนำเนื้อของหมึกวงสายวงสีน้ำเงินมาประกอบอาหาร เนื่องจากพิษเตโตรโดท็อกซิน เป็นพิษที่มีผลต่อระบบประสาท ขนาดที่มนุษย์รับประทานแล้วเสียชีวิตคือปประมาณ หนึ่ง มิลลิกรัม ซึ่งมีความรุนแรงกว่าไซยาไนด์ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่า ยิ่งไปกว่านั้นพิษนี้ทนความร้อนสูงได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส ดังนั้นจึงไม่สามารถทำลายพิษได้ด้วยการใช้ความร้อนปกติในการปรุงอาหาร ปัจจุบันยังไม่มียาพิษ ยาแก้พิษใดๆต่อต้านได้ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ